ปัญหาอะไรวะ
อ้าว
กูดูก็รู้เนี่ย งุนหงิดอะไรมาเนี่ย บอกกูมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มึงคิดเรื่องกองประกวดยังวะ
ไม่ยาก กูนะ มวยไทยเว้ย สาวๆอ่ะเขาชอบผู้ชายแมนๆ กูเนี่ยนะ ไม่หวังอะไรหรอก ขอแค่รางวัล popular ในหมู่สาวๆก็พอ ส่วนมึงอ่ะ เอารางวัล popular ในหมู่ผู้ชายไปแล้วกัน โอเคปะ <laughs> เอาจริงๆนี่มึงไม่ได้หงุดหงิดเรื่องคิดการแสดงใช่ไหม เป็นไร เกิดอะไรขึ้น
เมื่อคืนที่กูกลับกับพี่เขาอะ พี่เขาไม่ได้ไปส่งกูที่หอวะ
นี่พี่เขาปั้มมึงในรถเลยเหรอ
กูไปกินข้าว
เฮ้ย หรือว่า พี่เขาปั้มมึงเป็นโต๊ะกินข้าววะ
มึงจะฟังไหม
เอ้ย น่าตื่นเต้นนะเนี่ย นี่มีความคืบหน้านะเนี่ย มีไปกินข้องกินข้าวกันด้วย เฮ้ย อยากฟังดิวะ จัดมายาวๆเลยเพื่อน
เขาถามกูว่า กูจะโชว์ความสามารถอะไรกูก็บอกว่ากูเล่นเปียโนได้ มันบอกกูจะหาเปียโนมาให้กูซ้อมแลกกับการที่กูต้องไปเป็นเบมัน แล้วมันก็ให้กูไปจัดชีตตอนเจ็ดโมงเช้า กูต้องตื่นแต่งตัวตั้งแต่ตีห้าแล้วพอเสร็จมันก็บอกให้กูรีบไปจัดกระเป๋า แล้วมันจะไปส่งที่กองประกวดกูก็รีบไงห้องมันอยู่ชั้นสามห้องกูอยู่ชั้นห้า หอบ้านี่ก็ไม่มีลิฟต์อีก กูก็วิ่งขึ้นสองชั้นลงอีกห้า พอกูลงไป กูก็เจอเจพิงจะไปเรียน แล้วพี่ป่าก็เลือกเจพิงเว้ย แล้วก็ทิ้งกูไว้ลานจอดรถ
เออ แม่งยาวจริงๆด้วยวะ อืม กูเข้าใจมึงนะเว้ย มึงแม่ง ไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวพี่ป่าเลย แต่มึงก็มีสิทธิ์ที่จะหน่อยป่าวะ
มึงเก็ตปะ เหมือนมันสร้างความหวังให้กู แต่มันก็พังความหวังด้วยมือมันเอง อืมโคตรเจ็บเลยวะ
โย มันต้องแยกระหว่างความหวัง กับความคาดหวัง ออกจากกันดีๆนะเว้ย เอานะ อย่างน้อยๆเนี่ย มึงก็ยังเป็นเบเขาอีกตั้งหลายวันนะเว้ย
กูก็เป็นแค่เบ๊อะ แต่เจ๊พิงค์
เจ๊พิงค์อ่ะ เขาก็แค่คนที่ชอบพี่ป่ามกับมึงปะวะ
แต่ กูรู้สึกว่ากูแพ้ว่ะ
ไอโย เพื่อนโยของกูคนนี้นะเว้ย มีดีกว่านี้เยอะ มึงอ่ะ แค่นี้ไม่ตายหรอก แต่ตอนเนี้ย มึงอดทนไว้หน่อยนะเว้ย ไปซ้อมกันก่อน เดี๋ยวกูเลี้ยงหนมเองไปะ แบมือสิเออไปลูก เอาไปกูถือกระเป๋าให้ด้วย เออดีมึง ไปเร็ว ไม่ต้องห่วงกูเนี่ยอยู่ข้างมึงเองเพื่อน
อ่ะไปค่ะ
เร็วหน่อยจ้า
โพสจ้าเดินเลย โพสจ้า
หมุนคนละทางเลยจ้าหมุนกลับมา
เออ เจ้
มาเลยคู่นั้นออกมาเลยค่ะ
คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะจ๊ะอ่ะส่วนเลยส่วนเลยเอออ้าวตายตาย
มาเลยจ้าเดินมาเลย
เดินเลยค่ะเดินเลย
เดินมาเลยค่ะ เดินเร็วกว่านี้นะ
อ่า
อย่าลืมหมุนนะจ๊ะหมุนเลยค่ะหมุนเลย
หมุนเลย หมุนเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้า
ยกหมุนใหม่ค่ะพี่บอกกี่ทีแล้วหมุน
ชนเพื่อน
เอาใหม่เอาใหม่หมุนคนละทาง
ซ้ายค่ะ อ่าหมุนค่ะโพแล้วหมุน
เร็วเลยค่ะ
ไอ้ป่าอยู่ไหนวะ
ไอ้ป่าเหรอ
เออ
มันก็คงไปที่ตึกซ้อมดาวเรือนอะไรของมันนั่นแหละ
ฮะ มันจะไปทำไมวะไกลขนาดนั้นอะ แล้วแม่งจะไม่พักเที่ยงเหรอวะ
เอ้า มึงไม่รู้ กูก็ไม่รู้เหมือนมึงเนี่ยแหละ
เออเออกูกูผิดเอง
บีมคิดว่างไหม
อืม
เราถามอะไรหน่อยดิ
นั่ง ว่าไง
เออนี่ ป่าสนิทกับน้องคนนั้นมากเหรอคนที่เป็นเดือนคณะวิทย์ปีนี้อ่ะ
เออ ก็คงสนิทอะมั้งเพราะว่าน้องเขาเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนเก่าอะ
หรอ ตอนป่านั่งรถมากับพริ้งป่าไม่พูดอะไรเลยอะ ตอนออกรถมาป่าก็มัวแต่มองกระจกหลัง ดูป่าจะแคร์น้องคนนั้นมากนะ
ไม่มั้ง ก็แค่รุ่นน้องที่ไม่ได้เจอกันนานอ่ะ
แค่นั้นเหรอ
อืมแค่นั้นแหละ เออเอาจริงๆแล้วคิดว่าพิงค์ลองไปถามป่าเองเลยก็ได้นะ อืม
อืม
กินน้ำมึงนะ
เอ้ยมิ่งโย กินข้าวกับพวกกูหลังมอปะ
หลังหม้อวะ ขี้เกียจว่ะไกลด้วยพวกมึงไปกันเถอะ
เออโอเคเว้ยเจอกัน
บาย
เฮ้ยมึง วันนี้กูไม่ไปกับมึงนะเว้ย เมื่อคืนอ่ะไปกินเหล้ากับพี่โฟร์ทมา เขาขอให้กูช่วยเรื่องจีบมึงอ่ะ เออนี่ยังไงมึงก็ทำตัวให้ปกตินะเว้ย กูขอโทษ สวัสดีพี่
ดี ไปแดกข้าวหน่อยวะ
ครับ
ไป ไปด้วยกันดิ
เอ้ยพี่แต่ว่าผมขอตัวนะไอ้พวกนั้นมันชวนผมไปกินข้าวหลังมออ่ะเดี๋ยวต้องรีบไปแล้ว โชคดีนะเว้ยสวัสดีพี่
เจอกัน
เอ้ยรอด้วย
โยไป ไปกินข้าวกัน เอาป่า คณะมึงพักครึ่งชั่วโมงไม่เหรอวะ มาทำอะไรแถวนี้วะ
ไม่มีไร กูแค่ผ่านมาแวะมาดูเฉย
ผ่านมาไกลจังวะคณะแพทย์อยู่ตรงโน้น
ๆอืม
งั้นเดี๋ยวกูไปก่อนนะ ถ้าทางโยมจะหิว เอาละ